ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องโครงการรวมใจภักดิ์ รักษ์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ ที่กระทรวงยุติธรรม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะจัดขึ้นตลอดปี 2567 นี้นะครับ โดยจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้กระทำผิดชดเชยความเสียหายที่เคยกระทำกับสังคม โดยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้ดีขึ้น และก็ได้เพิ่มพูนความรู้ทักษะในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ กับ 5 กิจกรรมหลักก็คือการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว การเก็บขยะชายฝั่ง การขุดลอกคูคลองพัฒนาแหล่งน้ำ ท่อระบายน้ำ การทำกิจกรรมของกระทรวงยุติธรรมพิทักษ์สิ่งแวดล้อม และสุดท้ายก็คือการอบรมให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์หลักสูตรสิ่งแวดล้อม โดยมีการคิกออฟวันนี้ที่ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกของจังหวัดนครราชสีมานะครับ